เคยสงสัยไหมครับว่าอะไรสำคัญกว่ากัน ฟังดีๆนะครับ ระหว่างพระบัญญัติกับพระสัญญา อุ้ย อ้าว พระสัญญาก็คือพระบัญญัติไม่ใช่เหรอ หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าอะไรสำคัญมากกว่ากันระหว่างพระบัญญัติและพระสัญญาของพระเจ้าในชีวิตของเราครับ
CGN Thai.
สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Living Life ครับผมกับผมอาจารย์ life วาระมีชูธนศิษยาภิบาลคริสตจักรเมืองไทยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในพระคำที่น่าตื่นเต้นมาก คือพระคำกาลาเทียบทที่สามข้อที่สิบถึงสิบแปดครับ
กาลาเทียบทที่สามข้อสิบถึงสิบแปด
เพราะว่าคนทั้งหลายซึ่งพึ่งการประพฤติตามธรรมบัญญัติก็ถูกสาปแช่ง เพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าทุกคนที่ไม่ได้ประพฤติตามข้อความทุกข้อที่เขียนไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติก็ถูกสาปแช่ง เป็นที่แน่ชัดว่าไม่มีใครถูกชำระให้ชอบธรรม ในสายพระเนตรของพระเจ้าด้วยธรรมบัญญัติได้เลย เพราะว่าคนชอบธรรมจะมีชีวิตอยู่โดยความเชื่อ แต่ธรรมบัญญัติไม่ได้อาศัยความเชื่อ เพราะผู้ที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติก็จะมีชีวิตอยู่โดยธรรมบัญญัตินั้น พระคริสต์ทรงไถ่เราให้พ้นการสาปแช่งแห่งธรรมบัญญัติ โดยการทรงถูกสาปแช่งเพื่อเรา เพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าทุกคนที่ถูกแขวนไว้บนต้นไม้ต้องถูกสาปแช่ง เพื่อพรของอับราฮัมจะได้มาถึงบรรดาคนต่างชาติที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ เพื่อเราจะได้รับพระวิญญาณตามพระสัญญาโดยความเชื่อ พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอยกตัวอย่างจากชีวิตจริงสักเรื่องหนึ่ง ถึงแม้เป็นพันธสัญญาของมนุษย์ เมื่อได้รับรองกันแล้ว ไม่มีใครจะล้มเลิก หรือเพิ่มเติมขึ้นอีก บรรดาพระสัญญาที่ได้ประทานไว้แก่อับราฮัม และพงศ์พันธุ์ของท่านนั้น ไม่ได้ตรัสว่า และแก่พงศ์พันธุ์ทั้งหลาย เหมือนอย่างกับประทานแก่คนหลายคน แต่เหมือนกับประทานแก่คนผู้เดียว คือแก่พงศ์พันธุ์ของท่าน นั่นคือพระคริสต์ ข้าพเจ้าว่าธรรมบัญญัติซึ่งมาภายหลัง ถึง สี่ร้อยสามสิบ ปี จะทำให้พันธสัญญา ซึ่งพระเจ้าได้ทรงตั้งไว้เมื่อก่อนนั้นเป็นโมฆะไม่ได้ เพราะว่าถ้าได้รับมรดกโดยธรรมบัญญัติก็ไม่ใช่ได้โดยพระสัญญาอีกต่อไป แต่พระเจ้าประทานมรดกนั้นให้แก่อับราฮัมโดยพระสัญญา
ตอนเด็กๆนะฮะคุณพ่อผมต้องเดินทางไปเทศนาที่ประเทศต่างๆแล้วก็ มีครั้งหนึ่งผมจำได้สนิทใจเลยคุณพ่อเดินทางไปประเทศเกาหลีแล้วคุณพ่อถามผมว่า life อยากได้อะไรแรมอยากได้อะไรรูทอยากได้อะไรเราก็ list สิ่งที่เราอยากได้ของผมขอจำได้เลยครับขอสเก็ตบอร์ดครับผมขอสเก็ตบอร์ดหนึ่งอันแล้วก็คุณพ่อก็บอกโอเคเดี๋ยวจะพยายามหาให้นะแล้วก็คุณพ่อก็ขึ้นเครื่องบินไปขณะที่คุณพ่ออยู่เกาหลีเนี่ยผมก็ใช้ชีวิตของผมตามธรรมดาเลยนะครับผมไม่ได้พยายามจะล้างจานให้เยอะขึ้นหรือจัดห้องให้สะอาดขึ้นหรือกวาดบ้านให้สะอาดหรือเรียนให้เก่งขึ้นเพื่อผมจะได้สเก็ตบอร์ดผม ใช้ชีวิตผมเตะบอลธรรมดาเลยนะครับกลับมาบ้านก็ดูทีวีทำการบ้านแต่ผมยังหวังใจว่าการใช้ชีวิตธรรมดาของผมเนี่ยแหละจะได้สเก็ตบอร์ดนั้นมาและเชื่อไหมครับว่าพอถึงวันที่คุณพ่อกลับมาผมได้สเก็ตบอร์ดจริงๆผมได้สเก็ตบอร์ดไม่ใช่เพราะผมทำความดีอะไรนะครับผมได้สเก็ตบอร์ดเพราะว่าผมเชื่อว่าสิ่งที่คุณพ่อสัญญามันจะเป็นจริงในทางตรงกันข้ามหลายครั้งทีเดียวเราเป็นคริสเตียนแล้วเราก็มีพระสัญญาของพระเจ้าในชีวิตว่าพระองค์จะอยู่กับเราพระองค์จะสามารถช่วยให้เรารอดได้พระองค์จะเป็นผู้ช่วยพระผู้ช่วยให้รอดของเราพระองค์จะกอบกู้เราแต่ว่าหลายครั้งทีเดียวคริสเตียนหลายคนที่ที่เชื่อแบบนั้นก็ยังพยายามที่จะทำบางอย่างให้ตัวเองรอดคนที่นั่งอยู่ฟังอยู่ผมอยากจะถามนะครับเคยเป็นแบบนี้ไหมครับถ้าไม่เฝ้าเดี่ยวจะรู้สึกผิดหรือว่าถ้าไม่ได้ไปโบสถ์สักอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่ายุ่งหรือว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วไม่ได้ไปโบสถ์รู้สึกผิดก็ผมผมเชื่อนะครับมีคริสเตียนหลายคนไปโบสถ์เพราะว่าเป็นหน้าที่แล้วก็เลย checklist ว่าโอเคมาแล้วนะมาโบสถ์แล้วนะแล้วก็มาตรงเวลาด้วยมาครบบางคนเฝ้าเดี่ยวเนี่ยให้ครบสามสิบนาทีเพื่อจะ checklist ว่าเขาได้เฝ้าเดี่ยวแล้วโอ้ปรากฏว่าสิ่งที่เขาทำเขาทำไปเพื่อให้เขานั้นได้เป็นคนชอบธรรมได้รอดแต่ในความเป็นจริงแล้วความรอดนั้นและความชอบธรรมนั้นเกิดขึ้นเพราะว่าพระสัญญาที่พระบิดามีให้กับเราอาจารย์เปาโลเขียนเรื่องนี้ไปหาคริสตจักรในกาลาเทียครับเพราะว่าคริสตจักรในกาลาเทียถูกสอนโดยอาจารย์คนยิวและถูกสอนว่าต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่กฎเกณฑ์ต่างๆต้องห้ามเดินกี่ก้าวห้าม รักษาบาดแผลห้ามเย็บใดๆในวันสะบาโตถ้าเกิดบัวตกลงไปในวันสะบาโตก็ห้ามไปช่วยโอ้โหคนที่เป็นคนกรีกคนต่างชาติเขาไม่เข้าใจกฎเกณฑ์เหล่านี้ครับแต่ว่าอาจารย์เปาโลก็เลยเขียนเพื่อย้ำเตือนบอกว่าความรอดนั้นไม่ได้มาจากกฎบัญญัติไม่ได้มาจากการทำตามกฎเกณฑ์อย่างเดียวถามว่าทำตามพระบัญญัตินั้นดีไหมดีแต่ใครจะไปทำได้ล่ะหกร้อยสิบสามข้อคือหมายความว่าพระบัญญัติเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะแต่กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์นั้นเป็นคนบาปเพราะกฎเกณฑ์ที่ถูกตั้งมานั้นมันเขาเรียกว่ามันถูกล็อกอยู่แล้วว่าให้คนทำไม่ได้ไม่มีใครจะทำตามกฎเกณฑ์เหล่านี้ได้เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงบอกว่าเราทุกคนนั้นเป็นคนบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าแต่ในทางกลับกันครับเราไม่ได้รอดผ่านกฎเกณฑ์แต่เรารอดด้วยพระคุณความรักและพระสัญญาที่พระเจ้ามีอาจารย์เปาโลก็เลยเขียนกลับไปหาถึงตั้งแต่อับราฮัมเลยนะครับบอกว่าอ้าวแล้วอับราฮัมเนี่ยเขาแค่เชื่อในพระเจ้าก่อนที่ฟังดีๆนะครับก่อนที่พระบัญญัติที่โมเสสเขียนเพราะโมเสสยังไม่เกิดเลยนะครับตอนอับราฮัมได้รับพระสัญญาของพระเจ้าเนี่ยโมเสสยังเป็นวุ้นอยู่เลยนะฮะยังไม่มีใครเขียนกฎบัญญัติในเลวีนิติเลยนะอับราฮัมเชื่อพระเจ้าแล้วถามว่าเอาอับราฮัมรอดไหมเอาอับราฮัมรอดเหรออับราฮัมรอดได้ยังไงเขาไม่ได้ฟังพระบัญญัติเขาไม่ได้มีกฎเกณฑ์เลยเขาไม่ได้บางทีเขาอาจจะกินเลือดซะด้วยซ้ำเขาอาจจะกินสัตว์ที่มีมีมีกีบด้วยซ้ำเขาอาจจะกินหมูด้วยซ้ำเอาแต่เขารอดได้ ไม่ใช่ด้วยกฎบัญญัติครับแต่ด้วยพระสัญญาที่พระเจ้ามีในชีวิตของอับราฮัมเจ้าจงออกจากดินแดนที่เจ้าอยู่และไปในดินแดนที่เราจะมอบให้กับเจ้าแล้วเราจะให้พงศ์พันธุ์ของเจ้าเป็นดั่งเม็ดทรายในท้องทะเลเราจะให้พงศ์พันธุ์ของเจ้าเป็นดั่งดุจดวงดาวในท้องฟ้าอับราฮัมเลยเชื่อฟังพระเจ้าองค์นั้นเดินทางออกมาแล้วก็ได้รับความรอดในทางเดียวกันครับอาจารย์เปาโลเลยเขียนไปหาคริสตจักรในกาลาเทียบอกว่าคุณลองดูพวก contract ที่คุณมีสัญญาใบสัญญาที่คุณมีกับเวลาคุณทำธุรกิจสิเวลาคุณทำธุรกิจคุณยังต้องเซ็นใบสัญญานั่นคือคำสัญญาและคำสัญญานั้นเป็นสิ่งเดียวที่ยึดความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับอีกคนหนึ่งในธุรกิจในบริษัทคำสัญญาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอาจารย์เปาโลบอกว่าอย่างนี้ครับข้าพเจ้าขอยกตัวอย่างจากชีวิตจริงสักเรื่องหนึ่งถึงแม้เป็นพันธสัญญาของมนุษย์เมื่อได้รับรองกันแล้วไม่มีใครจะล้มเลิกหรือเพิ่มเติมขึ้นได้อีกเพราะฉะนั้นเวลาคุณทำสัญญากับใครอย่างเช่นเวลาคุณแต่งงานคุณไปเซ็นสัญญากับอีกคนหนึ่งมันไม่ได้เกี่ยวนะครับว่าคุณขับรถให้เขาหรือเปล่าคุณให้เงินเดือนแฟนของคุณหรือเปล่าหรือคุณเปิดประตูรถหรือวันวาเลนไทน์คุณซื้อดอกไม้ให้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่คุณทำเลยมันเกี่ยวกับวันนั้นที่คุณสัญญาแล้วคุณลงนามแล้วคุณได้รับสัญญานั้นจากแฟนคุณเราจะอยู่กับเธอเราจะรักเธอตลอดจนกว่าพระเจ้าจะรับเราหรือให้เราตายจากกันคำสัญญานั้นเองจึงมีคุณค่าและมีความสำคัญและเป็นตัวที่ทำให้เรานั้น รักษาความสัมพันธ์นั้นต่อไปได้ในเช้าวันนี้ผมอยากจะบอกว่าพระเจ้าได้สัญญาว่าพระองค์จะเป็นพระผู้ช่วยรอดในชีวิตของเราและพระองค์สัญญาว่าพระองค์จะติดตามเดินไปในชีวิตของเราถึงแม้ว่าฟังดีๆครับถึงแม้ว่าคุณและผมอาจจะพลั้งพลาดไม่ได้ทำตามพระบัญญัติในทุกตอนในทุกข้อแล้วเราอาจจะไม่ได้ดีครบบริบูรณ์แต่พระสัญญาของพระองค์เป็นจริงขอในเช้าวันนี้คุณจะยึดในพระบัญญัติหรือจะยึดในพระสัญญาคุณเลือกเอายึดในพระบัญญัติก็อาจจะหนักหน่อยคุณต้องคอยระวังการกระทำทุกกระเบียดนิ้วในชีวิตคุณหรือคุณจะยึดในพระสัญญาบอกว่าพระองค์รักเราไม่ว่าเราจะเป็นแบบไหนขอในเช้าวันนี้พระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตของทุกท่านครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่พระสัญญาของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่กว่าการที่เราประพฤติตามพระบัญญัติหรือไม่ได้ทำหรือทำแบบขัดตกบกพร่องพระองค์เจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ไม่ได้วัดด้วยไม้บรรทัดของพระบัญญัติแต่พระองค์วัดข้าพระองค์ด้วยไม้บรรทัดของพระสัญญาคือเมื่อพระองค์สัญญาว่าพระองค์จะรักเราจะช่วยเราจะดำเนินไปในชีวิตของเราและพระองค์จะเป็นพระผู้ช่วยรอดขอที่ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะเชื่อในพระสัญญานั้นและได้พระสัญญานั้นเป็นจริงในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับใครที่ได้รับพระพรนะครับจากการเฝ้าเดี่ยวจากพระวจนะคำอยากจะให้พี่น้องทุกคนนะครับช่วยกันนะครับระดมกันนะครับในการกดไลค์กดแชร์ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube Facebook หรือในเพจของ ซี จี เอ็น ซี จี เอ็น เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรเพราะฉะนั้นเขาจะดำเนินต่อไปได้เขาจะเป็นพระพรต่อไปได้ก็ต่อเมื่อได้รับการสนับสนุนจากท่านนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับถวายทรัพย์เข้ามาหรือไม่ก็อธิษฐานเผื่อหรือไม่ก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับช่วยกรุณาคอมเมนต์ใต้โพสต์ต่างๆนะครับแล้วมันจะทำให้เรามีกำลังใจแล้วอย่างน้อยนะครับท่านจะเป็นพระพรกลับมาให้กับเราด้วยครับขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ